สวัสดีครับรายการโหนชิงช้านะครับกับกับผมนะครับหญิงนะครับกันชงนะครับวันนี้ก็หลังจากที่เราดูประเด็นของแพรรี่เรียบร้อยแล้วสวัสดีครับสวัสดีค่ะหนูแพรรี่ค่ะคิดยังไงครับกับคำที่ว่าอีนะฮะมันคำหยาบขนาดนั้นเลยเหรอครับน้องแพรรี่ครับถ้าใครมาเรียกหนูอีล่าอย่างนั้นหนูตบจริงๆเลยวันนี้นะครับมีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับเป็นสายกีฬาเลยนะครับแล้วก็เชื่อได้เลยว่าเขาน่าจะแมนยูมาเลยแหละนะครับเขาเป็นแฟนแมนยูพันธุ์แท้เลยนะครับนะครับเรามาถามกันนะฮะกับผู้ชายคนนี้นะครับกับคุณเวโรนี่สองนะครับนี่คุณเวโรนี่สองสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เวนฮูนี่ครับฮูนี่ครับไม่ใช่รูนี่เวนฮูนี่สองครับ อ๋อเวนฮูนี่ใช่ไหมครับครับก็ อยากทราบหน่อยนะครับว่าคุณเวนฮูนี่เนี่ย ชอบแมนยูมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยอ๋อผมคนเด็กชาวบ้านเขาเกิดมาเนี่ยเขาเขาร้องอูแวอูแวแต่ผมเนี่ยเกิดมาปั๊บแมนยูแมนยูแมนยูนะครับก็แต่เกิดนะครับดูฮะ นะครับ นะแต่เกิดเลยนะครับนี่เลย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมดูมาแต่เด็กแล้วนะครับอ๋อรู้จักหมดเลยใช่ไหมฮะชอบใครมากที่สุดนักนักเตะแมนยูตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็ถ้าให้ผมผมชอบหมดเลยครับทุกยุคเลยโค้ชก็ชอบมาหมดนะฮะแต่ถ้าเป็นยุคที่เนี่ยผมจะชอบก็เทนฮากนี่ก็เริ่มโอเคนะฮะ กึ๋นเขาดีมากนะครับตอนนี้ก็เริ่มมาดีแล้วนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ก็เฟอร์กี้นะฮะ ยุค สามสี่ แชมป์นะฮะยุคนั้นจนมาถึงหลายๆแชมป์ครับชอบนะฮะแต่ผมไม่ชอบเป็ด ไม่ชอบเป็ดเป็ดมันกาบกาบยังไงไม่รู้ผมไม่ค่อยชอบนะครับเออนะครับคิดว่าตัวเอง เล่นแต่ไม่เคยได้ช่วยสักทีเออได้นิดหน่อยได้แค่จากท่านรอง นั่นแหละครับโอ้ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามีประเด็นจากทางบ้านเยอะแยะมากเลยนะครับที่ขอกันเข้ามานะฮะอยากคอมเมนต์ว่าเออเดี๋ยวนี้ยุคนี้นะครับเป็นยุคของอีริกเทนฮากเนี่ยเป็นไงบ้างครับสำหรับคุณครับนะหลังจากที่ป๋าเขาทำไว้แล้ว ก็ตอนนี้ก็เริ่มมา น่าจะโอเคหน่อยก็เทนฮากนี่แหละครับก็โอเคนะครับเพราะว่า ผมดูจากเทนฮากแล้วนะเขาน่าจะปลูกฝังให้นักเตะสู้ขึ้นนะครับผมชอบอยู่ครับเทนฮากนี่แหละฮะ รอ อ๋อครับ อ่ะแล้วประเด็นที่สามเนี่ยนะครับผมอยากถามคุณเวนฮูนี่หน่อยว่า ตลาดนักเตะที่มาใหม่อย่างเงี้ยมันเป็นยังไงบ้างจากอดีตจนถึงปัจจุบันคุณคิดว่าใครเข้ามาแล้วคุ้มมากกับนักเตะค่าตัวประมาณนี้เตะยังไงยังไงอย่างเงี้ยนะครับมีใครบ้างแล้วซื้อมาแล้วขาดทุนอย่างเงี้ยคุณคิดยังไงบ้าง นักเตะเลยครับถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยซื้อมาเนี่ยแทบจะดีทุกคนเลยเล่นดีแต่พักหลังๆเนื่องจากโค้ชเนี่ยซื้อใช้เงินสิ้นเปลืองมากเลยนะครับเพราะว่าซื้อนักเตะอะไรก็ไม่รู้แบบมันดูแล้วมัน เข้ามาเตะแป๊บๆมาเห็นไหมเฟสอย่างเงี้ยโอ้ยังไงมันซื้อมาเขาตัดผมบ้องบาอย่างเงี้ยพลาดมหาศาลเลยในการซื้อตัวมา ซื้อมาแล้วมาตัดผมหล่ออยู่อย่างเงี้ยไม่ได้นะครับอย่างไอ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 แกลี่ด้วยเนี่ยไอไอ ไอ แม็กไกวเนี่ย นะครับแต่คนที่ชอบถ้าเป็นยุคนี้นะฮะผมชอบว่า มาร์ติเนสนี่ก็คุ้มคุ้มนะฮะ ถึงจะตัวเตี้ยก็ตามแต่คุ้มนะครับขนาดแค่นั้นแรกนะและคนที่คุ้มสุดก็อีเล็กซันอยู่แล้วไม่ไม่เสียตังค์สักบาท นะครับเล่นโอ้โห กลางธรรมชาติ อันนี้ต้องขอปีนี้มาแน่ครับมาแน่ครับไม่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 น่ามีปัญหาครับชัวร์แมนยูโอ้ครับผมครับ เออนี่แหละครับนะฮะก็คุณเวนฮูนี่นะฮะเด่นนี้เลยนะครับท่านผู้ชมทางบ้านก็คงคิดเหมือนกันข่าวของเจ้าพ่อคอนเทนต์นะครับประจำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยอ่าคุณยิ้มแล้วนะครับแม็กไกวนะฮะแม็กไกวนะครับที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับฟอร์มของแม็กไกวตั้งแต่ซื้อมาแล้วคุณคิดยังไงครับอ๋อนะครับประเด็นไอ้เจ้าพ่อคอนเทนต์นะนะ ไอ้นี่ก็ตลอดเฟอะฟะเข้ามั่วไปหมดจะทำให้เสียจุดโทษบ่อยแล้วก็ไปไปปะทะกันเองอะวิ่งชนไปไม่ได้ดูบอลดูอะไรเลยเข้าไปมั่วกับเพื่อนหมดเล่นหล่น นะครับผมดูจากฟอร์มแล้วเล่นหล่น เพราะเรื่องด้วยอะไรไม่รู้แบบหล่นไปเรื่อยบอลมาปั๊บเนี่ยโผงผางเข้าไปก็เสียจุดโทษก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมเขาเขาไม่เริ่มไว้ใจนะก็เลยกลายเป็นคอนเทนต์นะครับทีมเป็ดก็แซวแต่เขานั่นแหละพวกเป็ดพวก สิงเสือกาไก่อะไรอ่ะโอ้ นี่แหละครับก็มันเป็นอย่างนี้จริงๆใครโทรมาวะ อ้าวเทนฮากแป๊บหนึ่งนะครับเทนฮากฮัลโหล ครับเทนฮาก กินข้าวบ่อยู่ไหนที่คนเราลกแตกเหรอ อ๋อกินจู้เหรอเอออัดรายการอยู่ว่ะ ครับเทนฮาก รอรอคนเราลกแตกนะ เออเออเออโอเคนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอ้ยเดี๋ยวไปก่อนนะเออเดี๋ยวเจอกันโอเคฮัลโหลเออโอเคเทนฮากเอ้ยว่าจะคุยเรื่องนักเตะหน่อยว่าซื้อมากี่กี่คนนะ เออครับเห็นไหมครับนะก็นี่เป็นคุณเวนฮูนี่นะครับซึ่งมาสัมภาษณ์กับพวกเราเปิดใจเลยนะครับและแฟนเรดเดวิลนะครับน่าจะเข้าใจกันนะครับกับผมนะครับหญิงกันชงนะครับจากรายการโหนชิงช้าวันนี้นะครับคงต้องลาไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ประเด็นหน้าว่าจะมีใครมาเป็นแขกรับเชิญของเราบ้างก่อนครับ